โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวพระเจ้านะครับผม เรียกข้าว่าพระเจ้าสลาตันอิบราฮิโมวิกนะฮะ เป็นกองหน้าที่ตำนานจริงๆนะครับผม ตำนานจริงๆนะก็คือเล่นยังไงก็โหดนะคนเนี้ยนะคือเป็นนักเตะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับผม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แบบเล่นยังไงก็โหดอะ สลาตันเวอร์ตัน94เวอร์ชันนี้นะมาแต่ค่าสปิริตไม่เต็มนะครับผม ไม่เต็มก็น่าร้องนะฮะสลาตันยิงได้ทุกเกมก็ถือว่าเจ๋วนะครับผมมาดูกันก่อนนะทำเกมรุก 91 ก็ถือว่าเยอะนะฮะ ball control 93 เลี้ยงบอล 85 แล้วบอลกับตัว 88 นะครับผมก็ถือว่า 85 บวกบวกเลยส่งสั้น 90 ส่งสั้นโคตรดีนะครับผมส่งสั้นพอๆกับโดเลยนะจบสกอร์ 92 ก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้น้อยนะฮะแล้วก็มีโมง 90 โมงยังได้อยู่ดูตั้งเตะ 85 ฟรีคิกยังโหดอยู่ speed เนี่ยโอ้โหมันต้องพูดถึงโคตรช้า มัน <laughs> ต้องพูดถึงแต่พลังงานยิง 97 ยิงแรงนะ แข็งแกร่ง 96 แข็งแกร่งนะ แต่ <laughs> stamina น้อยอยู่แล้วนะครับผมสลาตันโดดเด่นก็คือแข็งแกร่ง ยิงแรง ยิงท่ายาก ยิงแม่งได้ทุกท่าจริงๆ <laughs> มา skill นะครับผม Step on ball control มี skill โหม่งนะฮะ มีโหม่ง มียิงลูกสาย ยิงลูกพุ่ง ยิงท่ายากตอกส้น ยิงโดยไม่ต้องจับบอลแทงบอลทะลุช่องนะฮะมีจุดโทษแล้วก็กัปตันนะครับผม สไตล์ จะเป็นพวกที่แบบพักบอลนะครับผม สไตล์เป็นพวกพักบอลรอพักบอลแล้วก็ส่งให้เพื่อนให้เพื่อนทำเกมหรือยืนหาช่องยิงที่แบบเจ็มๆนะสลาตันมา Open Challenge นะครับผม เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่อยากเล่น <laughs> อยากเล่นจริงๆนะมาไปครับผม Open Challenge ไปลุยฮะ โอ้ยเคลียร์ผมมา เกมแรกสำหรับสลาตันนะครับผมพระเจ้านะฮะ โอ้โห มาน่าจะเล่นได้นะ เล่นได้ดี 94 แล้วก็ยิงแรง แข็งแกร่ง ก็ได้หมดนะสองสั้นก็ได้นะ น่าจะเล่นเล่นได้เลยแหละเล่นได้ดีเลยแหละผมว่านะนะสลาตันมาฝากให้เนมา ไปฝั่งนู้นเดวี่ไทยมาเลยหลุดมาแล้วสลาตันลองปาดมา โห ดีที่ส่งสั้นจริงๆว่ะนะสลาตันถึงอย่างอื่นไม่ดีส่งสั้นดีก็พอแล้วนะครับผม
I think for the skipper to
นะส่งสั้นคือทำได้ทุกอย่างนะจะชิ่งจะส่ง assist ได้หมดจริงๆนะ assist ไปหนึ่งสำหรับสลาตันอิบราโมวิกนะฮะมาทีโดครับผมสลาตันอุ้ยวิ่งว่ะวิ่งว่ะไปดีครับเกือบหลุด
To identify
เห็นวิ่งอยู่นะ
thrives when it
น่าเห็นจังหวะวิ่งเมื่อกี้เกือบหลุดเหมือนกันนะสลาตันนะผมฝากให้โรนัลโดยกไปซีด
To make that interception.
นะ ยังไม่หลุดนะครับผมมาที่อินเนสตาสลาตันวิ่งแล้ววิ่งทำทาง
Iniesta.
แล้ว
Some good play up the left-hand side now to profit from it.
รามอนยึกยัก ยึกยักสลาตัน ปาดเข้าใน แม่งจะหลุดก็ไม่หลุดนะนิดเดียวเอาโดดักได้สวยมาให้สลา ตันเราจะไม่เน้นเลี้ยงเราจะส่ง
And it's Ibrahimovic.
แล้วก็หาช่องเอาเอง <laughs> ให้สลาตันหาช่องเอาเอง
Ball's come loose and the chase is on.
ได้ไหมโอ้โห ตันไปหมดนะครับผม
Rijkaard clips one through.
นะมันมี ทางให้วิ่งเลย มาทีนี้มา สลาตันว่ะเนมาวิ่งว่ะก็ไปดีครับเอามาคืนก็ได้นะไม่พอใจเอามาคืนแต่
Ibrahimovic. Neymar. And he's cut it out.
ไม่ทันจริงๆแบบความเร็วก็ไม่ได้เยอะนะครับผม
Hoists it forward.
<laughs> พยายามสตรีมหน้าก็ไม่ได้เยอะนะก็เล่นอย่างประหยัด
Breaks on here.
สลาตันนะผมฝากให้ดูอุ้ยตอกส้นก็มาว่ะ ตอกส้นก็มาว่ะโดมาอินเนสตาแทงลูกนี้ไม่
Iniesta. Oh, that's clearly not what he wanted to do.
หลุด โอ้โห ไม่หมดเวลาก่อนนะเวลามึงก็ต่อให้กูหน่อยนิดนึง
It's half-time.
อ่ะ
So there you have it. A close fought half of football.
โอเค ผมจบเกมครึ่งแรก assist ไป1
And
ถือว่าพอใจกับผลงาน
moments. It ultimately produced just one goal.
นะพอใจ กับผลงานนะผม ว่า สลาตันนะฮะถึงอายุจะเยอะค่าพลังยังน้อย
Well, that certainly cleans the clouds, and the players are definitely happy with that scoreline.
นะค่า พลังน้อยแล้วก็ถือว่ายัง ฟอร์มยังโหดอยู่นะ
The question is now, can they protect it?
เป็น นักเตะที่แบบคือใช้แล้วมันใช้ได้เลยอะ
Leading 1-0 at the break.
นะ สลาตันได้บอลเหมือนเดิมฝากให้โรนัลโด
Here. Well, 1-0 maybe.
วอนโอ้โห ฟาวลูกนี้ฟาวโอ
Had a foul?
เคยังได้ฟาวอยู่
Yes, the referee's given it.
นะฮะมาที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าฝากให้โด สลาตันรออยู่ยิง
What a ball this has turned out to be.
จังหวะไม่ถนัด นะฮะมาที่โดบอมสลาตันวิ่งแล้วลองแทงดูซิไม่น่าหลุดว่ะเพราะว่าความเอ้า
Ronaldo drives it forward.
หลุดเฉยกองหลังเขาพลาดเองไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
To force his way through. It's Ibrahimovic!
ยิงเรียบร้อยโอ้โห กองหลังเขาพลาดเองแทงมาหลุดเฉย ได้ยิงว่ะ
There's the goal they've been looking for.
ได้ยิงว่ะอยากชอบเลยสลาตัน
The lightness of step Cristiano Ronaldo.
นะ แบบซีครับผมสลาตันฝั่งนี้
It's Ibrahimovic.
ฝากให้เนมาจูเนียร์
It's Neymar.
สลาตันมาอุ้ยเนมาหลุดมาดิครับผมหลุดอย่างนี้
Ibrahimovic. Neymar is onto it and can take it up.
รอเลยฮะ เอา มาปวดมุงก็ได้วะ ลอง
Davis.
เปิดเข้าไป เป็นโรนัลโดเฉยหลุดถึงสลาตันยิงดีครับผมโอ้โห
Aimed in towards the centre.
ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยเว้ย นะฮะทำอะไรก็ดีไปหมดว่ะสลาตันนะยืนถูกที่ถูกเวลาหลายๆครั้งนะเอา ตัดบอลได้ง่ายเหลือ
Neuer reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
เกินลูกนี้ นะนี่ มา ไปให้โดได้ไหมเอาถึงสลาตัน
Well, as they say, Peter, if you don't speculate, you won't accumulate.
สลาตันต้อง ฝากให้โด ดูแทงลึกๆไปเลยสลาตันขอใส่เต็ม
He just witnessed a player who rewarded.
คอเรียบร้อยไหมสวย โอ้โหบอกเลยว่าทำอะไรก็ดีไปหมดว่ะ
Surely now they are well and truly out of sight.
โอ้โห โอ้ยอมจริง ๆนะฮะ ทำอะไรก็ดีไปหมดว่ะ
Time and space aplenty.
ยิงอาจจะไม่แบบตุงตะ ข่ายแต่ก็มีฉลับทำให้ได้
He was never going to miss. Well, considering he has a bit of a shoot-on-sight policy, he was careless and costly from the outset.
ประตู เหมือนกัน นะฮะโอ้โหโรนัลโดครับ ผม เมสซี่ไปให้สลาตัน ฝากสั้นๆ เอาไปคืนให้เนมาไม่ถึง
It's a day at the office for him.
มาที่สลาตันนะผมมีเนมารออยู่แล้วไปก่อนเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อนเนมาสลาตันขึ้นดิ
Ibrahimovic.
สลาตันไม่วิ่งโอ้โห
He's left his man. Sergio Ramos
สี่เหลี่ยมรามอ สอีก
stolen it back.
เนี่ยสลาตันไม่วิ่งว่ะ
To Ferris.
สลาตันนะผมฝากให้ดูจะได้ยิงครั้งสุดท้ายไหม
Cristiano Ronaldo.
ขอลองใส่ตรงนี้เลยโอ้โห
Shot away.
บอลก็ถือว่าค่อนข้างพุ่งอยู่นะแต่ไม่ตรงกรอบ นะโอ้โหเกมแรกแม่งเหลือเชื่อ
The whistle has gone. Demolition, destruction, annihilation.
ทำอะไรก็ดีไปหมดเกมนี้บวกดวงมาเต็ม
They simply ran away with it.
<laughs> นะบวกดวงมาเต็ม
The reflection, what are you thinking?
จริงๆว่าทำอะไรเปิดปาดยิง โอ้โห
Well, the better was a good tone setter for a football match, and that was it.
เฮ้ ย มี ส่วนกับทุกลูก
First minutes, first shot, first goal,
จริงๆฮะยิง3 แอสซิสต์1 สลาตันนี่ลูกแรกเลยนะครับผมช่วงต้นเกมด้วยนะ
and it set them up. That's it from us.
นะ
Thanks very much, Jim.
ปาดเข้ามาสลาตันหลุดไปแล้ว เอาชัวร์ก็ปาดให้ดูเรียบร้อยเลย
It's a very good day to you from both of us.
ลูกนี้โอ้โห เจ๋วนะครับผมเป็นนักเตะที่เล่นแล้วรู้สึกดีเนี่ยนะฮะสลาตันเนี่ย มันรู้สึกว่าเหมือนได้เล่นตำนานอีกคนหนึ่งอะแล้วก็ลูกยิงลูกนี้นะครับผมโดส่งมาหลุดเฉยนะดึงหลอกกูจะเสียบกูซะแล้ว แล้วก็ยิงง่ายๆลูกนี้นะโอ้โห โอ้โหแต่ละลูกลูกนี้ก็เหมือนจะฟลุกแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเปิดมาโดหมุงไม่ถึง โกจับพลาดยิงโอ้โห ยืนตรงไหนก็ดีไปหมดนะฮะสลาตัน แล้วก็ลูกนี้โด assist อีก นะฮะแทงมา แล้วก็ยิงโอ้โหติด ใต้แขนเข้าไปอีก นะทำอะไรก็ดีไปหมดโอเคเกมแรกจบไปครับผมไปต่อเกมที่2กันนะฮะโอ้ยเคลียร์ผมมา
Well, we have the most perfect day for you.
เกมที่ 2 นะฮะ สลาตันอิบราฮิโมวิ ก
A warm hello in every sense of the word.
นะครับเกม นี้บอกเลยว่าไม่ฟิต
The sun is out and football has
<laughs> ไม่ ฟิตแต่ อาจจะไม่ ได้วิ่งเยอะเหมือนเกมแรก
a special place on this most idyllic of days.
เกมแรกแม่งคือสุดๆอะนะมา ดูเฮ้ยไปอีกแล้ว
The fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very
สลาตันวิ่งแล้ว มามุมนี้ขอใส่เลยโอ้โห ไม่ตรงกรอบเอาจริงจบสกอร์ไม่ได้ดีมาก
nice, but not quite the end product required.
นะ แต่ถ้า จอเนี่ยไม่เหลือ
Oh, it was such a clever pass that almost the defence.
นะฮะ มา ยิงไป 1 เม็ดออกกรอบไปนะหลุดกรอบไปมา
Could well be revisited this.
ต่อนะครับผม รนดูครับผม
A couple of his teammates were
รอสลาตันเลยโอ้โหมึงเตะกูทำไมอ่ะ
very annoyed.
ยังได้อยู่มาลุยต่อลุยต่อนะเนมา
Davis,
มาให้สลาตัน
Neymar, and it's Ibrahimovic.
แต่สองสั้นโอเคนะสลาตันอ่ะนะเดวี่ปัดให้เนมาโอ้ เฮ้ยไม่ใช่เนมาจะปัดมาให้สลา ตันนะครับผม
It has crossed the line, and it's a throw.
มา อินเนสตาสลาตันวิ่งแล้วไหม
Good idea, just poorly executed.
โอ้โห ไม่ถึงจริงๆมาที่คริส เตียโนฝากสลาตัน
Themselves down, but he was onto it so quickly
ไปฝั่งนู้นดีกว่าวะ
very nearly made them pay.
ฝั่งโดตันนะ ฝั่งโดตันหมดแล้ว เอามุมอย่างนี้เฮ้ยโดวาง
And here's Ibrahimovic.
โดวางขอยิงก่อนเจอฟันได้มันดัก
Cristiano Ronaldo.
มาที่สลาตันนะผมฝาก
Ibrahimovic.
ให้เมสซี่ฮะ
It's promising.
เมสซี่วนรอเลยวนรอแทงมาให้สลาตันลูกนี้
Ibrahimovic.
กูออกมาตัดก่อนเลยนะครับผม
Shade too heavy.
ดีทุก อย่างจริงๆนะ
Keeper picked that up.
มาที่คริสเตีย โน
Cristiano Ronaldo.
ฝากสลาตันไปฝั่งนู้นยังไหว
Now it's Iniesta.
มีเนมาร์รออยู่
And it's Neymar
มาแล้วสลาตันวิ่งแล้ว ลอง
going through.
ปาดโอ้โห <sighs> จะส่งให้สลาตัน แม่งเอ้ย
Forward it goes.
มันเป็นอย่างนี้หลายรอบมากคือจะส่งให้คนไกลๆแล้วมัน
Cristiano Ronaldo.
ไม่ติดคนใกล้แล้วจังหวะเสีย
Cristiano Ronaldo!
นะ เอาสลาตันดักได้เฉย
Big albeit from an unexpected.
แต่ไม่เน้นเลี้ยงโอ้โหเวลาหมดก่อน
The whistle for half-time.
นะจบเกมครึ่งแรกครับผมก็ถือว่ายังเด่นเหมือนเดิมนะสลาตันแต่เกมนี้ตันๆหน่อยนะหลังแน่นนะครับผมไปทางไหนก็แน่นไปหมดดวงไม่ดีเหมือนเกมแรกนะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ
Compared with your expectations.
อยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับ
Well, Peter, apart from the lack of goals, I really don't think there's
สลาตันอิบราฮิโมวิชนะ พระเจ้านั่นเอง ไปต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมเกมที่ 2ฮะ
much to criticise.
โอเคครับผมมา
The score here, still
เกมครึ่งหลังสลาตันอิบราฮิโมวิชมาที่เดวี่มีสลาตันวิ่งแล้วเปิดไปเลยลูกนี้เหมือนจะหลุดนะแต่โกอีกแล้ว
0-0. Well, that's clever. Danger averted for now.
โกอีกแล้วนะครับผมไม่เอาใหม่ครับผมมาที่คริสเตียโนเฮ้ยวิ่งอย่างน
Here's Cristiano Ronaldo.
ี้ ถึงไหมรับหน้าอีก โอ้โห
Managed to get himself offside.
นะฮะมีรับหน้าหรือไม่ก็กูบอกมาตัดก่อนไม่สองอย่างนั้นนะครับผมนะฮะมาเอาใหม่เอาใหม่สลาตันยังมีเวลาให้ได้ยิงนะครับผม นะฮะ
Cassia.
ทีนี้มาฝากสลาตัน
And it's Ibrahimovic.
มาให้เนย์มาร์เลยฮะ ไปให้สลาตันอีกทีไปให้โดโอ้โห
Ibrahimovic.
ช่องดีมากอ่ะแต่ไม่หลุดจริงๆว่ะ
Ibrahimovic unable to make it happen for all his good intentions.
นะ ไม่หลุดจริงๆหลังไม่ก็แน่นเหลือเกินนะสลาตันอีกทีตักส้นมา ไปให้โดลูกนี้แหละหลุดไปแล้วปัดมาสลาตันโอ้โห
Cristiano Ronaldo. Play for a goal kick.
กูเหนื่อยเกมนี้เหนื่อย นะฮะเกมนี้เหนื่อยแหม มันไม่เป๊ะเหมือนเกมแรกอะนะ มาที่สลาตันนะผมมาอยู่ฝั่งนี้ได้
Very good battle there, terrific to watch.
ไง แทงมาให้ดูปาดไปเลยแต่โอ้โหที่กับฟันได้ไม่ติดหรอก
Interception really
ความเร็วไม่ได้เร็วเท่าฟันได้นะครับผมความช้ามากสลาตันอะไม่วิ่งไม่ไหว
to see someone running at the defence like that.
มาที่สลา ตัน ฝากดู รอครับผมสลาตันฝั่งนี้
Now it's Cristiano Ronaldo.
มาให้เนมาเอ้ยเดวี่ เนมากูอยู่ไหนวะเนี่ย สลาตันก่อนนะผม
And it's Ibrahimovic.
มาให้เน มา
Now it's Neymar.
ปาดมาอย่างนี้เดี๋ยวบอลอยู่ไหนโอ้โห แม่งกว่าจะสร้างโอกาสได้นี่แม่โดนขัดตลอดในเกมนี้นะ
Driving on now, what can they conjure from here?
ครับผม เนี่ยมา บอลได้อีกแล้ว ได้บอลก็ เยอะนะเอ้า
Promising move that, good inroads into enemy territory.
ลูกนี้เสียง่าย มาที่สลาตันเหมือนเดิมฝากให้โรนัลโด
Guardiola quickly.
แทงลูกนี้หลุดไม่มีใครเอาอยู่แน่นอนยิงเรียบร้อยโอ้โหโคตรสะใจ โคตรสะใจในเกมตึงๆแบบนี้โคตรสะใจเลยฮะ
That doesn't
การส่งสั้นดีเนี่ยมันดีแล้วก็แข็งแกร่งเอาไม่อยู่หรอกกองหลังนะครับผมถ้าสลาตันอยู่ก่อนแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่ฮะ
Come.
โคตรสะใจว่ะ
Hits his spot expertly.
แล้วสะใจว่ะสลา ตัน
Well, I think two
นะมายิงได้ช่วงท้ายด้วยนะ
time keep
สลาตันเหมือนเดิมฮะ ดูไหมดูไหมเฮ้ยโดหลุดไปดีครับ
deadlock broken. It's 1-0.
ดูมาอย่างนี้ไม่น่าพลาดนะโอ้โห การส่งสั้นที่โคตรจะดี ยิงโคตรจะได้โอ้สลาตันแม่งของจริงนะ ของจริงนะ มาทีดูครับผม ไม่ถึง ประมาทสวยไปได้ไหมโอ้โห โอเคครับ ผมจบเกมที่2
Referee looks at his watch and blows his whistle.
โอ้เป็นนักเตะที่ผมชอบนะสลา ตัน
Well, they have their win.
นะฮะโหเกมนี้ตึง
They had all the answers to whatever was threw at them,
จัด และเป็นตัวเบรกได้เลยเกมนี้
and the results follow inevitably.
นะคูโดไม่ผิดหวังเหมือนกันนะ ฮะโอ้โห 7.5 ไป
To summarise what we've seen today then, Jim.
ดิ ยิง1 assist 1 เกินคาดมาก
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central position, and it paid off.
จริงเกินคาด มากนะครับผม ความ ส่งบอลที่ดีเนี่ยมันช่วย แบบช่วยได้เยอะ
For me, they were persistent and ruthless.
นะการส่งบอลดีของสลาตันช่วยได้เยอะ
I think we're just about out of time, so many thanks to Jim, and a very good afternoon to you.
นะลูกนี้ยิง หลุดกรอบออกไป และความแข็งแกร่ง นะความแข็งแกร่งความอีกอันหนึ่งคืออะไรวะที่แบบเด่นๆมีแข็งแกร่ง อะไรกว่า พลังการยิงนะครับผมพลังการยิงก็มีส่วนนะฮะ มาโคตรชอบนะครับผม เป็น2เกมที่คุณภาพมากอะนะฮะเป็นโชว์ฟาวได้แบบดีมากอะสลาตันอะดูลูกนี้ดินะฮะแล้วก็ปั้งเท้าซ้ายโอ้โห นะฮะเท้าซ้ายจ่อๆเต็มข้อเหลืออะไรล่ะครับผม เหลืออะไรล่ะครับผมดูส่งมาสวยมากฮะเล็กกองหลังเบียดไม่อยู่อยู่แล้วอะจังหวะเนี้ยโอ้โหดู จ่อจ่อจริงแล้วก็ assist สวยมาก assist สวยมากลูกนี้ หลุด ยิงโอ้โหเกมนี้มันเท้าซ้ายกันทั้งหมดเลยไงนะ โดก็ซ้ายสลาตันก็ยิงซ้ายโอ้โหโอเคนะครับผมสลาตันอิบราฮิโมวิกนะฮะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โหดเหมือนเดิม <laughs> ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โหดเหมือนเดิมถึงค่าพลังจะไม่ได้เยอะแต่เกมเนี้ยมันโหดจริงๆอ่ะนะสองสั้นดีอย่างเดียวนี่แม่งคือทุกอย่างมันไหลลื่นไปหมดเลยอะสลาตันนะครับผมค่อนข้างเล่นง่ายแล้วก็ โหดอะโหดในแบบของสลาตันอะนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.